ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผม Num Excavator ครับ อยู่ที่หน้างาน50 ไร่นะพี่น้องนะ ดูครับ เรามาดู10 ล้อ6 ล้อนะสายแบกนะพี่น้องนะ วิ่งกันมันเลยครับ ฝนกำลังมาแล้วพี่น้อง โอ้ทีมงานนี้เร็วจัดนะพี่น้องนะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งล็อก เอา ติดคิวอยู่ครับนี่ ฝั่งนี้เป็น ฝั่งนี้โหดนะพี่น้องนะ อย่างก้าวเอารีบขึ้นมาแล้วก็ติดคิวเหมือนเดิมครับนี่ โอ้ทางวิ่งง่ายแล้วนะ ดูกันว่าจะติดคิวครับ ดูว่าแบกนะต้องแบกนะงานน้องไม่แบกไม่ได้นะไม่แบกไม่เหลือนะ ไม่แบกเดี๋ยวเท่าแก่ไม่มีตังค์จ่ายนะ เอา ปล่อยให้หกล้อไปก่อนครับ มาดูครับติดคิวเป็นสายนะพี่น้องนะ ว้าวนี่ครับ ฮะ ไป จวด โอ้ดูนะพี่น้องนะ ติดคิวเต็มนะครับ นู่นครับ เอา ดูเอานะพี่น้อง งานน้องครับงานน้อง จะประมาณนี้ครับนี่ ห้ามชนกันนะพี่น้องชาวหกล้อดำครับ โอ้ รถลงมารุมครับ 4-5 คันนะพี่น้อง แป๊บเดียวครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีรถนะ ที่ไหนได้พี่น้อง แป๊บเดียวครับ เสี่ยทุน เสี่ยทุนกลัวแมคโครครับ <laughs> เอ๊ะ น่าจะทำทางไปนี่นะครับนี่ น่าจะทำทางให้รถลงไปนี่ได้นะครับนี่ ถ้างั้นนี่รถติดครับ รถติดคิว แมคโครกี่ตัวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สาม สี่ ห้า หกครับ แมคโครหกตัวครับในบ่อนะ นู่นครับ กองเชียร์นู่นครับ กองเชียร์ เอา พี่ล็อกเป็นไงพี่ล็อก บรรยากาศพี่น้องหน้างาน 50 ไร่นะ อำเภอพลนะ จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไปแล้วพี่น้อง สายแบก เอา หลบกันได้หรือเปล่า 10 ล้อ ดูครับ พี่กับน้องนะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ เอา ว่ายังไงยางเก้า เอา เอา โอ้ ดูเหมือนว่ายางเก้าจะไม่ค่อยมีแรงนะ เอา เอา รถแมคโครอยู่ไกลซะด้วย เอา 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 ตายแล้วพี่น้อง ยางเก้า ถอยตั้งลำใหม่ เอา เอาไหม เอา โอ้ เอาพี่น้อง ควันแตกแล้วครับ ควันแตกแล้วครับ เอา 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 รอดไม่รอด รอดไม่รอด ไม่รอด เอา เอา <laughs> ไม่รอดพี่น้อง <laughs> เอา มา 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 แมคโครมา เอา เอา ถอย <laughs> อยู่แล้วครับ มา แมคโครมา <laughs> ตายพี่น้อง ไม่รอดครับ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ต้องลงมาช่วยนะ มาแล้วครับ เจ้าแมวเหมียว ยางเก้าเป็นเหตุครับ มา ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ดีนะ ฝนไม่ตกแรงครับ ถ้าฝนตกแรงนี่ รื่นนะครับนี่ เอา ดันตูดหน่อย ดันตูดหน่อย มา มา ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เออ เอา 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 โอ้ ไม่มีแรงนะ ดูมันคลัตช์จะลื่นๆ นะ เจ้ายางเก้านะ ไปแล้วครับ ได้แบกนะพี่น้องนะ ไม่แบกไม่เหลือนะ งานหนองนะ ต้องแบกนะ ไปแล้วครับ รถมารุมนะ แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวนะ โอ้ ดินหายไปเยอะนะ เอา ดูครับ ไหลเข้ามาครับ วิ่งมันเลยพี่น้อง วิ่งกันมันเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับ หรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องนะ สวัสดีครับ